ข่าวเด็ด789 มิตรภาพสวยงาม หลังมัจจุราชได้อาชีพ200,000 บาท ก็ได้เดินนำเงินมาคืนให้กับเพชรบุญอุ้มที่ทำน้ำหนักไม่ได้เมื่อเช้าทำให้ต้องจ่ายค่าปรับให้กับมัจจุราช เรียกได้ว่าบนเวทีชกกันแทบตาย ลงมาสุดท้ายก็พี่น้องกัน แก้มือล้างตา เอ็นดูทั้งคู่ซ้อเอจิตเมืองนนท์เตรียมจัดให้คู่ของสะเก็ดดาวจอเมืองศรีดวลกับเก่งเหนือศิษย์วัดสระแก้ว แก้มือล้างตากันอีกหน โดยถ้าใครชนะซ้อเอให้ 20,000 บาท หลังจากที่เกียนดาวแทงกระจับทำให้แพ้ฟาวยก 3 ในศึกก้าวมวยดีวิถีไทยที่เวทีจิตเมืองนนท์ โดนน็อกแต่ไม่โดน หลังจากที่นารูโตะเสถียร muaythai แพ้น็อกยก1เคนดูแฟร์เทคศึกแฟร์เทคไฟมวยมันพันเอ็กซ์ตรีมณเวทีมวยลุมพินีถ่ายทอดสดทางช่อง7สีวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งดูจากภาพช้าทำให้เห็นว่าไม่โดนหมัดที่ทำให้ถึงน็อก โดยโปรโมเตอร์คุณเปรมได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่า กรณีนารูโตะเสถียร muaythai พ่ายน็อกยกแรกเคนดูแฟร์เทคแต่จากการดูภาพช้าอย่างละเอียดหลายรอบเป็นที่ชัดเจนว่าไม่น่าจะเป็นการโดนหมัดทำให้พ่ายน็อกทางผมและสนามมวยเวทีลุมพินีไม่นิ่งดูดายได้ทำการสอบสวนนารูโตะเสถียร muaythai ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อทางรายการ และจะดำเนินการให้ถึงที่สุด ต้องกำจัดคนที่ทำให้ muaythai เสื่อมเสียออกไปให้หมด เบื้องต้นได้นำนักมวยส่งไปทางสน.บางเขน และประสานงานกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยกกท.เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนพรบมวยต่อไป เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ทนกับเรื่องแบบนี้ทำเพื่อ muaythai ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน